วันนี้ก็จะได้เปิดเสียงธรรมภาคปฏิบัติขององค์หลวงตา ให้พวกเรานั่งสมาธิฟัง ก่อนที่จะถึงตรงนั้น ให้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติที่องค์หลวงตามีความเมตตาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า สมัยครั้งพุทธกาล อันนั้นคือ สถานที่เหมาะแก่การฝึก สถานที่อย่างว่าเรียกสปายะ ความสบายแบบธรรมชาติ อันนั้นหมายถึงว่า เอาความเงียบเอาความสงบ เป็นสถานที่ฝึก ฉะนั้นตรงนี้สถานที่ที่พวกเราอยู่วัดปฏิบัติของพวกเราเนี่ย ความเงียบความสงบ แบบธรรมชาติ มันก็สมบูรณ์ แต่ที่นี่ ความเงียบความสงบแบบธรรมชาติ มันมีแต่ทางนอก คือสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสปายะคือสถานที่เราอยู่ แต่ด้านจิตใจของพวกเรานั่นนะ มันเงียบสงบ เหมือนสถานที่ที่เป็นสปายะเหมาะแก่การฟังการฝึก มากน้อยขนาดไหนตรงเนี้ย ฉะนั้นการมาฟังเพื่อให้ พวกเราได้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว เราจะได้ปรับปรุง จิตใจของพวกเรา นอกจากปรับปรุงและก็แก้ไขในส่วนที่แก้ไข โดยเฉพาะก็คืออารมณ์ของจิตใจ ส่วนมากอารมณ์ร้อยทั้งร้อยจะเป็นอารมณ์ของความฟุ้งซ่านรำคาญหาความสงบสุข จากอารมณ์ประเภทนั้นไม่ได้ เพราะอารมณ์ความฟุ้งซ่านไม่อยู่เป็นความเป็นปกติมันเป็นอารมณ์ของกิเลสเป็นอารมณ์ของตัณหา ที่พระพุทธเจ้าสอนว่า เหตุให้เกิดทุกข์ กิเลสโลภโกรธหลงตัณหาความทะเยอทะยานอยากอยากไม่มีขอบไม่มีเขตมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ กิเลสตัณหาอย่างที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่ใจ ฉะนั้นพวกเราจึงมา ตั้งใจขึ้นมาฟังมาศึกษาเรื่องของใจตัวเอง ตั้งสติระลึกรู้ดูใจของตัวเอง สัญชาตญาณจิตใจของพวกเราไม่มีใครหรอกที่จะต้องการความทุกข์ต้องการความวุ่นวาย ปัญหามากน้อยทางจิตใจไม่มีใครต้องการ แต่แล้วสิ่งที่มันเป็นเหตุให้เกิด ปัญหาด้านจิตใจ เชื่อเถอะ พระพุทธเจ้าสอนว่ากิเลสโลภโกรธหลง ตัณหาความทะเยอทะยานอยากอยากในทางที่มันผิด ฉะนั้นในเมื่อพวกเรามาเรียนรู้ความเป็นธรรมชาติ เหตุให้เกิดทุกข์ มันมีอยู่ที่ใจ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เนี่ย พระองค์สอนว่า สถานที่ที่เป็นสปายะตามถ้ำเงื้อมผาป่าเขาลุกมลลมไม้ตามป่าตามดงโดยเฉพาะกับวัดของเราเนี่ย เป็นสถานที่สปายะเหมาะแก่การเรียนรู้ เรียนรู้อะไร เรียนรู้เรื่องของใจของพวกเราต่อไป ใจของพวกเรา มันไม่ชอบกับความเงียบแบบธรรมชาติ ถ้ามันไปเจอความเงียบ แบบธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดความเงียบเหงาส่วนมาก เศร้าใจละว้าเหว ถ้ามันเกิดลักษณะนี้ มันไม่ใช่แนวคิดของจิตใจที่เกิดความเป็นธรรมมันเป็นแนวคิดของกิเลสเป็นแนวคิดของตัณหา ให้มาเรียนรู้ ฉะนั้นท่ามกลางของความเงียบ ให้เป็นความเงียบสงบ เย็นอกเย็นใจ จิตใจเป็นอิสระ เสรีภาพ ฉะนั้นการตั้งสติตั้งใจขึ้นมาเรียนรู้เรื่องของใจและก็น้อมใจของเราให้เข้าสู่ความเป็นอิสระ ความสงบความเงียบความสงบ ฉะนั้นการมาเรียนรู้ความเงียบความสงบ จึงเป็นสิ่งจำเป็นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับพวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกคน จำเป็นตรงที่เราจะได้เรียนรู้หาวิธีแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นกับจิตใจมากน้อยนั่นเอง มันไม่มีทางอื่น คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนความสุขแบบธรรมชาติที่เกิดขึ้น สีเลนะสุขติงยันติ อานิสงส์การเว้นจากความชั่วทางกาย ทางวาจาและจิตใจ มันจะเกิดความสุขด้านจิตใจแบบธรรมชาติ เรื่องของศีลส่วนมากเดี๋ยวนี้เราเว้นจากความชั่วทางกายทางวาจาส่วนทางจิตใจ อันนี้ เป็นจุดเด่นที่พวกเราควรจะเรียนรู้ต่อไป ใจของพวกเราส่วนมากนั่นนะมันไม่ได้อยู่ใน ลักษณะของศีลของธรรมมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของศีลที่จะให้เกิดอานิสงส์อย่างที่ว่าสีเลนะสุขติงยันติ ผู้เข้าถึงศีลผู้ศีลมีผู้มีศีลเข้าถึงใจมีความสุข ศีลที่เข้าถึงใจ เรียนรู้ได้ยังไง มีสติสังวรระวัง อย่าให้ จิตใจของเราคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ของกิเลสเรื่องทางโลกทางนอก ถ้ามันคิดลักษณะนั้นน่ะ ใจ ไม่ได้อยู่กับความเป็นศีลมันอยู่กับอารมณ์ของกิเลส สังวรระวังรักษา ให้ใจของเราอยู่กับลักษณะของศีลศีลคือความเป็นเป็นปกติ ศีลคือความเรียบร้อย อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยอารมณ์ดีอารมณ์เป็นปกติเออใจปกติดีอารมณ์เรียบร้อยดีมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มาเรียนรู้ตรงนี้ทีนี้ เรียนรู้ที่ใจตั้งสติ ขึ้นมาเรียนรู้ลักษณะของศีลอยู่ที่ใจ เมื่อเรียนรู้ ศีลเป็นลักษณะ อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยอารมณ์ความเป็นปกติ เรียนรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามรักษาอารมณ์อันนี้ให้มันมีอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ยืนเดินนั่งนอนทุกอริยบท เรื่องนิสัยพวกเราเคยได้ อยู่กับชาวโลกอันนั้นเอาไว้ก่อนอันนั้นน่ะ อย่าไปยุ่งกับมัน เรามาเรียนรู้ลักษณะของศีลของธรรมเพื่อให้ อานิสงส์ของศีลธรรมเนี่ย เป็นเครื่องอยู่ของจิตใจ ก็ฟังที่ว่าอารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยศีลคือความเรียบร้อยนะนะ หมายถึงอารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยอารมณ์เป็นปกติดีด้านจิตใจ เอาตรงนี้ เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ของใจ ฉะนั้นการมาฟังเรียนรู้ลักษณะนี้ก็ฝึกที่เนี่ย ก็ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจของพวกเรา ให้อยู่ในลักษณะของความเป็นศีล เป็นธรรมลักษณะนี้ คำว่าศีล คือใจไม่มีเรื่องไม่มีปัญหา ทำใจไม่ให้มีเรื่องไม่ให้มีปัญหาได้อันนั้นอ่ะ เกิดความเป็นธรรมธรรมคือความถูกต้อง ถูกแล้วดีแล้วทำใจให้ได้เป็นอย่างนั้นความหมายนะ เรามาฝึกความสงบอีกต่อทีเนี่ยเพื่อให้เป็นสมาธิจิตใจมีความสงบได้ดี ยิ่งมีความสุขความสบายแบบธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คำสอนของพระพุทธเจ้านำมาสอนเพราะพระพุทธเจ้า พระทัยจิตใจของพระองค์ท่านฝึกให้มีความสงบเป็นสมาธิได้ลักษณะนั้นแล้วเห็นคุณค่าจึงได้นำมาฝึกมาสอน มาสอนมาฝึกพวกเรา ให้พานเข้าใจความหมายสถานที่เหมาะแก่การศึกษาสถานที่เหมาะแก่การฝึก แก่การปฏิบัติสปายะ อยู่ในสถานที่ความเงียบให้เป็นความเงียบสงบเย็นอกเย็นใจสดชื่นรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีจิตใจเป็นปกติอิสระเสรีภาพ ความหมายนะเอาทีนี้ ฟังเนื้อหาที่ท่านฝึกท่านปฏิบัติ รู้แล้วว่าอะไรไม่ดี ท่านแก้ไขด้วยความเป็นศีลด้วยความเป็นธรรม เลิกละใช้ความ พยายามภาคเพียรใช้ด้วยความอดความทนใช้แบบเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่มันถูกต้อง ถ้าเผื่อพวกเราฟังและเข้าใจความหมายที่ท่านฝึก ฝึกที่ท่านเห็นผลการฝึกคือทำให้จิตใจของ องค์ของท่านนะนะ พ้นจากอำนาจของกิเลสพ้นจากอำนาจของตัณหา ถ้าว่าเป็นภาษาครั้งพุทธกาลก็เป็นพระอรหันต์ จิตใจของท่านบริสุทธิ์ ความดีทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของพวกเรา อันไหนมันอยู่ในขอบเขตของศีลของธรรมจงใช้ความเป็นธรรม ความพยายามภาคเพียรเอาจริงเอาจังใช้ความอดใช้ความทนใช้ความพยายาม ทำในสิ่งที่มันถูกต้องเหมือนอย่างที่พวกเราทำอยู่ในขณะนี้ นั่งอยู่เงียบๆนั่งอยู่นิ่งๆฝึกใจของเราให้มีความสงบเป็นสมาธิให้มันได้ สมาธิความสงบจะเกิดขึ้นก็เพราะ มีการฝึก ฉะนั้นการฝึก พวกเราจึงใช้ความเป็นธรรมอย่างขันติความอดความทนวิริยะความภาคความเพียร ศรัทธาความเชื่อฝึกอย่างนี้เป็นสิ่งที่ให้เกิดความดี เป็นทางที่พ้นจากทุกข์ได้ จะกลายเป็นนิสัยที่ดีอะไรทีเนี่ย เป็นพระที่ดีเป็น แม่ขาวนางชีที่ดีญาติโยมที่ดี มีอะไรเป็นเครื่องวัดความดีก็คือ หลักศีลธรรมคือความถูกต้อง ทำแล้วมันไม่มีปัญหานะความหมายอ่ะ นิพพานเข้าใจการฟังการฝึกเอาวันนี้เห็นว่าพอสมควรเจเวลาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาทีเนี่ย พวกโยมเลิกไปก่อน